ได้ไหมวะ มายัง มาแล้ว ได้ชัดแล้วมั้ง เหมือนเดิมเลยดีขึ้นนิดนึง เป็นเพราะอะไรอ่ะ ไม่รู้หรอก อืม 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 นอนทั้งวันแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวตอนคืนหนูก็ไม่ยอมนอนน่ะ อืม ตอนคืนหนูก็ไม่ยอมนอนอีกอะดิ เดี๋ยวตีสี่ก็ปลุกอีกอ่ะ นอนทั้งวันเลยดูดิ ไม่รู้ตายยังเนี่ย หนูยังอยู่ป่ะลูก ดูดิ นิ่ง หนูน่านิ่งเกินไปอ่ะ ตื่นหน่อย ตื่นหน่อย ไม่ตื่นเลยดูเลย พลูโต ชื่อพลูโตครับพลูโต ถ้าเกิดเปิดตรงนี้ออกมาจะตื่นไหม อุ้ยหนาวแน่เลย อุ้ย อุ้ยใครเอาผ้าห่มฉันออกไป ใครเอาผ้าห่มฉันออกไป ขอดมตูดนะ อืม กลิ่นยังดีอยู่ อืม ตูดยังดีอยู่เลย อืม อืม ใช่ ถ้าเกิดมันนอนอยู่แบบเนี้ย กลางคืนคิดไม่ได้นอนแน่นอนเลยอะ ขอดมตูดทีนึง ตื่นหน่อย หืม ตูดหอมจังเลยอะ เฮ้ย ตื่นแล้ว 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 ตื่นสักที ตื่น ขอเคลียร์ตูดหน่อย ตื่นยัง ตื่นยังครับ ตื่นยังนะ ตื่นกันหน่อย คือไม่เลยอะนิ่งแน่นิ่งดูดิ แน่นิ่งเป็นรูปปั้นเลย ไปตื่นยังตื่นยังลูกตื่นยังครับ ผมจะทำไงดีผมจะยอมแพ้กับมันหรือว่าผมจะสู้มันให้มันตื่น หน่อยได้ไหม จ้าตื่นมาเล่นกับทุกคนก่อนทุกคนเล่นกับหนูอยู่นะ ตื่น ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ตื่น เฮ้ย โคตรยากเลย ตื่นเดี๋ยวนี้ พลูโตครับ พลูโตต้องตื่นนะ ไม่งั้นพลูโตก็จะตื่นทั้งคืนนะครับพลูโต พลูโตก็จะตื่นกลางคืนนะ เร็ว เร็วลืมตานิดเดียวขอนิดเดียว ลืมตาหน่อย ตาเอ๋ ตาเอ๋ เฮ้ ตื่นตื่นเร็วตื่นอะเท่เท่เท่อะเท่เท่อะเท่เท่เท่อะเท่เท่เท่ อะเท่เท่เท่ อะเท่เท่เท่ ตื่นเร็ว ตื่น เอ้ยตื่นยังตื่นยัง ตื่นยัง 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 ใครอะ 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 มีความงงเงีย จะนอนหรือจะยังไงดี หางน้องยาวมากมันจะดูออกเวลาน้องแบบไม่อยากให้ใครมายุ่งอ่ะมันจะเอาหางพันไว้ทั่วรอบตัวอย่างเงี้ยอย่ามายุ่งกับฉันนะ feel เนี้ย ได้ที่ประจำละได้ที่ประจำแล้วเดี๋ยวดูนะทุกคนเดี๋ยวพอมันหลับปุ๊บมันจะร่วง หงายเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บนึงหงาย อีกแป๊บนึงเดี๋ยวมันหงาย หงาย หงาย เฮ้ย จะหงายแล้วเนี่ย โอ้ย สับประงกเฉย โอ้ หน้าขมำแล้วลูก หนูจะหลับแล้วหนูจะร่วงลงมาไม่ได้นะคะ อืม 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 ได้ที่นอนอีกแล้ว ตื่นดีกว่าชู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 ตื่นดีกว่าชูชูแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว ชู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  เหนื่อย แผ่นดินไหวแล้ว แผ่นดินไหว เงียบ เงียบ โอเคผมจะให้น้องไปนอนละผมว่าผมต้องยอมแพ้ละ มันขี้เซามากจริง เป็นน้องชายครับไม่ได้เป็นน้องสาวอ่ะ อ่ะ อ่ะหนูยื่นก่อนลูกแล้วถ้าหนูอยากทำอะไรเนี่ยหนูลองบอกเปล่า หนูลองบอกสิหนูอยากทำอะไร หนูอยากเล่นกับคุณแดงไหม เล่นกับคุณแดงไหม เล่นกับคุณแดงไหม มันเหมือน มันเหมือนมิวเหมือนกันเนาะตัวละครในอุ้ยมีขี้เกียจ <laughs> ว่าไงครับ ว่าไงครับอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ อยู่นี่ เล่นหน่อย มันไม่ชอบมันชอบคุณแดงอ่ะ อ๋ออย่าขึ้นอย่าขึ้น ขึ้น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  นี่กล้องนี่กล้องไม่ได้ มันน่าจะกลัวนี้คุณแดงไปไหนแล้ว คุณแดงอยู่นี่เล่นกับคุณแดงดีกว่า นี่คุณแดงอยู่นี่คุณแดงอยู่นี่ ไปไหน เล่นกับคุณแดงดีกว่า คุณแดงอยู่นี่คุณแดงอยู่นี่ คุณแดงอยู่นี่ อืมมาอ้อนละเอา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 ละ ว่าไงครับ ว่าไงครับเอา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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมามาขึ้นมาขึ้นมาเอาขึ้นมาไหมจะขึ้นมาไหมขึ้นมาไหมอ่ะ จะทำอะไรลูก ไม่ดมเป้าพ่อสิลูก <laughs> ชอบซุป ขอซุปโอ้ยยังดี อ่ะหาที่ซุกหาที่ซุกอ่ะ เอา เสื้อไม่มีเลยครับคือเสื้อตอนแรกคิดกะว่าคิดจะไม่ให้มันใส่เสื้อเพราะเผื่อมันรำคาญแต่กลับกลายเป็นชอบ อันนี้เป็นเสื้อที่ร้านเขาให้มาเลยมีอยู่ตัวเดียว เดี๋ยวกะว่าจะซักเปลี่ยนเอา หิวหรือเปล่าคุณพีเออน่าคิดว่ะ อืมหิวไหมลูกหนูยังไม่ค่อยได้กินอะไรเลยนะ กินไหม ไปกินข้าวกันดีกว่า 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 คิดชอบเล่นหางมันอะ พี่อ้อสวัสดีครับนี่เป็นลูกคนใหม่ของคิดเองเป็นน้องชายก็ได้เป็นอะไรก็ได้ซัมติงน่ารักมากเลยดูหางมันดิ เหมือนคิดเลี้ยงหนูผีเลยอะ ดูหางสิ ขอเล่นหางหน่อย หางเหมือนหนูเลย ขอเล่นหางหน่อยได้ไหม อืมเดี๋ยวไปให้อาหารดีกว่า ให้ไปให้อาหารน้องพลูโตก่อน น้องน่าจะหิวแล้วไปแล้วทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันในสแควร์นะจ๊ะ ทำไมซื้อพันธุ์ไม่มีขนมาเลี้ยงคะเป็นภูมิแพ้ครับแล้วก็ชอบ texture หนังๆแบบนี้